ชมวิวกันค่ะพี่น้องวันนี้มาเก็บเห็ดนะจ้า มาเก็บเห็ดนะคะ ชมวิวป่าค่ะ โอ้ยยุ่งหลายพี่น้องเอ้ย ยุ่งหลายจ้า เป็นแต่เกิดดีป่ะพี่น้องเห็ด ป่า ร่มรื่นสวยงามนะคะ ชุ่มชื่นค่ะฝนตก แค่นี้นะคะ โอ้ยยุ่งหลายพี่น้องเลย